คะตื่นเต้นจังเลยอะรู้สึกเบื่อแล้วว่าผมแบบนี้คือประกบที่แต่งหน้าให้กับเราช่างแต่งหน้านะคะ
สีผมเบื่อไหมเบื่อไหม ค่ะ
ทำจนไม่รู้จะทำทรงไหนแล้วแต่อยากได้แบบทรงผมเก๋ไก๋ in trend ต้อนรับปี 2013 บ้าง
ใช่นะคะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าทรงผมมาแรงมากๆแล้วก็สีผมปีนี้จะเป็นสีค่อนข้างสีบลอนด์นะสีแบบค่อนข้างอ่อนๆใช่ไหมแต่ว่าปีหน้าเนี่ยโทนสีก็จะเป็นสีที่เรียกว่ามาแรงเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ เหรอ อืม
สีบลอนด์ก็มาแรงเหมือนกันแต่ว่าก็มีหลากหลายสีที่คุณสามารถเลือกได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูสีผมกันเลยดีกว่าว่าปี
ค่ะ
2013 เนี่ยเขาจะแบบมาแรงเกี่ยวกับสีผมสีไหนกันบ้างค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าคอลเลคชันที่อาจจะเป็นคอลเลคชันนำเลยเขาก็นำมาจากดาราฮอลลีวูดนะเพราะว่าเหมือนกับเป็นต้นแบบไอดอลไงใครๆเห็นก็อยากจะทำตามดารายังทำตามกันเลยดาราไทยของเรานะคะโดยสีเขาที่เขาใช้นะคะอย่างที่บอกค่ะว่าแฟชั่นสีผมเนี่ยจะมีตามยุคตามสมัยที่แตกต่างกันไปค่ะ
อืม ค่ะใช่แล้ว โอ้โหแรงอ่ะอันนี้คือเทรนด์ของปี 2013 เลยปะ
ถูกต้องเทรนด์สี 2013 ก็คือเทรนด์สีอ่อนๆสีที่มันดูแบบบลอนด์มากซึ่งปีนี้สังเกตว่าสีจะออกเข้มๆใช่ไหมบลอนด์ทองน้ำตาลทองน้ำตาลแดงอ่ะเข้มหมดเลยแต่ว่าปีนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นทรงผมที่คล้ายๆกับว่าสีผมสีอ่อนๆ
อ๋อเหรอ ค่ะ อืม
ถ้าเป็นบลอนด์ก็คือบลอนด์เลยบลอนด์สว่างไม่มีเคลือบอะไรเลยนะคะถ้าเป็นสีเขียวก็คือสีเขียวบลอนด์สังเกตว่าสีเขียวบลอนด์ที่เขาใช้นิยมกันก็คือมันสีจะอ่อนๆมากเลยใช่ไหมแล้วมันจะทำให้หน้าเราสว่างซึ่งสีเหล่านี้นะคะจะเป็นสีที่เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดแต่ว่าต้องบอกว่าปีหน้าปีนี้เริ่มแล้วใช่ไหมท้ายๆปีแล้วมีการทำสีผมที่มีไฮไลท์แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ช็อกสีเมื่อกี้ที่บอกแรงคือเห็นสีน้ำเงินไงผมบลอนด์แล้วน้ำเงินสีน้ำเงิน
ใช่ เมื่อก่อนนี้เขาจะทำสีผมสีเข้มแล้วไฮไลท์สีอ่อน
ใช่
แต่ปีหน้าสีผมสีอ่อนไฮไลท์เข้ม
โอ้โห
นะคะเห็นสีผมสีบลอนด์แต่ไฮไลท์จะเป็นสีเข้มทั้งหมดนะคะมีช็อคสีแล้วใช่ไหมสามารถใช้ได้เหมือนกันนะบางคนไม่อยากไฮไลท์แบบให้มันดูแบบเบื่อจำเจก็ใช้สีช็อคสีผมทำก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ขำอะไรกับช็อกสีเนี่ย
ไม่ได้ขำช็อคสี
โอเคต่อเลยต่อต่อต่อ
นะคะก็จะเป็นไฮไลท์แบบนี้นะคะที่กำลังมาแรงแต่ต้องบอกว่าใครที่อยากจะแบบเฮ้ยอินเทรนด์ต้อนรับปีใหม่ทำสีบลอนด์สว่างจะมาแบบมาแรงมากแล้วก็เพิ่มไฮไลท์สีทองนิดหน่อยหรือว่าจะเป็นไฮไลท์สีด้วยกับช็อคสีก็ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันที่มาแรงนะคะแต่อย่างที่บอกอยากอินเทรนด์อยากชอบสีอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นสีที่แบบสว่างอ่อนๆก็พอแล้ว
อืมเรา
ที่เข้ากับหน้าด้วยนะ
สบายใจแล้วเรามีช็อกสีเป็นตัวช่วยแล้วเราเทรนแล้วแหละ
จริงเหรอ นะทาไฮไลท์สีก็ได้เหมือนกันนะคะก็เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะที่นำมาต้อนรับช่วงปี
อืม ค่ะ
2013 นั่นเองค่ะเอาล่ะมาถึงอีกหนึ่งคลิปที่ซอนนำมาฝากพี่
พี่ขวัญ
ขวัญเคยเห็นเขาวาดรูปเขาใช้อะไรกันบ้าง
ก็ใช้ผู้กันใช้ดินสอใช้มือก็มีนะแบบว่าป้ายป้ายป้ายใช้
ไป
ร่างกายวาดก็มีเออ
ก็ใช้มันร่างกายวาดก็มีแล้วก็มีการวาดด้วยกระดาษใช่ไหมการวาดด้วยชอล์กเยอะแยะมากมาย
ใช่ ใช่ค่ะ
พี่ขวัญเคยเห็นเขาวาดรูปด้วยน้ำไหม
เฮ้ยแล้วมันจะเป็นรูปไหมอะกระดาษมันก็แฉะมันก็เปียกมันก็ขาดหมดสิ
นั่นสิมันจะเป็นรูปไหมอะต้องไปดูกันค่ะ
หรอ
จะเป็นไหมอะไม่รู้เหมือนกันต้องไปดู
น้ำอะไรอะ
素杯勾勒出情话，笔锋浓转淡，平生描绘的牡丹，一如你梳妆。冉冉檀香透过窗，心事我了然，宣纸上走笔，只字各一半。釉色渲染是有图，韵味别私藏。和你嫣然的一笑，如含苞待放。你的美一缕飘散，去到我去不了的地方。天青色等烟雨，而我在等你。炊烟袅袅升起，隔江千万里。在平地书看你房间照的飘逸。就当我为遇见你封笔，天青色等烟雨，而我在等你。月色被打捞起，晕开了结局。如传世的情话，字字骨子美丽，眉眼的笑意。色白花青的锦衣，跃然于万地。临摹宋体落款时，却惦记着你。你隐藏在窑烧里千年的秘密，气息你犹如绣花针落地。另外芭蕉热骤雨，梦幻热铜绿。啊，我路过那江南小镇的等你，在泼墨山水画里，你从墨色深处被隐去。天青色等烟雨，而我在等你。炊烟袅袅升起，隔江千万里。在平地书看你房间照的飘逸。就当我为遇见你封笔。天青色等烟雨，而我在等你。月色被打捞起，晕开了结局。如传世的情话，字字骨子美丽，眉眼的笑意。天青色等烟雨，而我在等你。岁月袅袅升起，隔江千万里。在平地书可你房间照的飘逸，就当我未遇见你不必。眼睛这看电影，而我在等你。月色比。
เอ้ยยังไม่เฉลย
ไม่เฉลย
ติดตามตอนต่อไปใน YouTube นะคะ
นะคะใช่ ต้องบอกว่าเป็นการทำแบบจินตนาการสร้างสรรค์นะคือบางครั้งเนี่ยการทำแบบเนี้ยเราไม่เคยคิดว่ามันทำได้แต่บางคนลองมาทำปุ๊บล้องวาดดูดิเฮ้ยมันปรากฏว่าทำได้แล้วเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียออกแบบรูปแบบที่เขาจะวาดว่าจะเป็นอะไรซึ่งน้ำอันนึงเนี่ยเราสามารถวาดได้หลายรูปมากๆเห็นไหมดูสิ่ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะแบบไม่อยู่คงทนแต่มันก็จินตนาการสูงทำให้เราลุ้นอ่ะเฮ้ยดูแบบเฮ้ยจะเป็นรูปอะไรอ่ะ
ใช่ โอ ใช ฝีมืออ่ะ ใครอยากเก็บเอาไว้ก็ถ่ายเป็นภาพเก็บเอาไว้แล้วกันนะคะแหมวันนี้เสียดายจังเลยเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วค่ะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอด1ชั่วโมงเต็มนะคะขอบคุณทุกความคิดเห็นที่พูดคุยเข้ามาที่สำคัญค่ะขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้าน
ใช่ ค่ะ
Eco Flower ร้าน Indie ร้านพังเบอรี่ร้าน I Am Pie และร้านไนซึเกะค่ะ
ดอกไม้สวยจากมิสลิลลี่นะคะคุณโกพระราม2ค่ะเครื่องสำอางจาก BSC และช่างแต่งหน้าจากประกบซินดี้กรุ๊ปค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพรุ่งนี้กลับมาพูดคุยกันเช่นเคยพร้อมกับข้อมูลดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย CD Call Center คิดถึง CD ที่นี่เบอร์เดียว